วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี นำข้าราชการในสังกัด โครงการชลประทานอุบลราชธานี เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายจักรินทร์ ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และข้าราชการในสังกัด สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สวอก เจ็ด สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
พระพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
เพื่อเป็นพลังของแผ่นดิน
เพื่อเป็นพลังของแผ่นดิน
ด้วยความซื่อสัตย์
ด้วยความซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
เจริญรอยตาม
เจริญรอยตาม
เบื้องพระยุคลบาท
เบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่น
มุ่งมั่น
แน่วแน่
แน่วแน่
แก้ไข
แก้ไข
ปัญหาของประเทศชาติ
ปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์
คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดหลัก
โดยยึดหลัก
มั่นในหลักธรรม
มั่นในหลักธรรม
คำสอนแห่งศาสนา
คำสอนแห่งศาสนา
ตามแนวทาง
ตามแนวทาง
พระบรมราชาโชวาท
พระบรมราโชวาท
ตลอดไป
ตลอดไป
ด้วยเกล้า
ด้วยเกล้า
ด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน นามพระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา แรงฟ้าดังสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย ชาวไทยพระบัวในถวายใจ สาธุ
ถวายเคารพ
สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชนประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ด้วยความมุ่งมั่น รวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน